วิดิทัศน์อัตชีวประวัติชุดนี้ ทำขึ้นเป็นการเฉพาะกิจเพื่อเป็นการสดุดีและบันเทิงเท่านั้น ดูแล้ว ห้ามด่า ห้ามว่า ห้ามโกรธ ห้ามติ ห้ามขโมยไปดูที่บ้าน ห้ามขอ เพราะขี้เกียจทำซ้ำ ทำซาก ใครจะลอกเลียนแบบเชิญ ผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จากทีมงานเทคนิคสวท
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
พัสดุช่างส่วนเทคนิคสวทภูมิใจเสนอ ลมโชยให้เสียงภาษาไทย บุญมาสุขสรานคนฉาย ถาวรสุขภูลคนถูกย้าย เรื่องราวทั้งหมดนี้อุบัติขึ้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติ ยี่สิบแปด เดือนสาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก พิชยาเมืองเนา เด็กหญิงจากเมืองธรรมะ พระศักดิ์สิทธิ์ชิดเมืองหลวง มะม่วงหวาน ข้าวสารขาว มะพร้าวหอม ดินแดนจากจังหวัดฉะเชิงเทรา ผ่านพ้นเข้าวัยสาวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ผู้คนต่างชื่นชมข้าราชการหญิง ที่ถือวุฒิการศึกษาปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์ เกียรตินิยม จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ณ สำนักประชาสัมพันธ์เขต ห้า สุราษฎร์ธานี
อย่าบังอย่าบัง โอ้โห สิริโฉมงามจริงๆ งามแต่แต่เนาะ
ท่านผอคะ บุ๋ม มีหนังสือราชการด่วนอะไรบ้างไหม อืม เออ เออ เอ๊ะมีความลับอะไรกันหรือทำไมไม่พูดออกมา
หน่อยเห็นมีหนังสือคำสั่งย้ายท่านผอ.ด่วนค่ะ
ฮะอะไรนะ ย้ายไฟด่วน ไฟทำผิดอะไรหรือ
ครบหนึ่งเดือน
หน่อย ดูคำสั่งดีแล้วนะ ไปหยิบคำสั่งมาให้ดูเดี๋ยวนี้เลย
ค่ะ ผอ. เดี๋ยวนี้หน่อยพูดอะไร ผอ.ไม่เชื่อหน่อยแล้วหรือคะ
โอ๊ย กุย ดูสิ ยังไงยังไงไฝก็ไม่ไป เพราะฝ่ายประทับใจสวทมาก โดยเฉพาะน้องๆฝ่ายเทคนิคน่ารักทุกๆคนเลย ยังไงยังไงไฝก็ไม่ไป
ยังไงยังไงท่านก็ต้องไป ในเมื่อคำสั่งออกมาแล้ว
ไปช่องสิบเอ็ดหรือ โอ๊ยจะเป็นลม พี่หน่อย บุ๋มกลัวค่ะ
บุ๋มไม่ต้องกลัว นายไปอยู่ช่องสิบเอ็ดแล้ว อยู่ในรั้วเดียวกัน ใช้เราไม่ได้แล้ว ว่าแต่แจกชุดลูกน้อง จ่ายตังค์เขาหมดหรือยังก็ไม่รู้
โอ๊ยหรือหน่อยกับบุ๋มสองคนไปยุแย่ผู้ใหญ่ ให้ย้ายเราใช่ไหม กุย นุกจัดการ
ผอ.ขาหน่อยไม่เกี่ยวนะคะ
บุ๋มก็ไม่เกี่ยวค่ะ ช่างเทคนิคทั้งนั้นเลยค่ะ
ช่างเทคนิคทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
หนูไม่เกี่ยวค่ะ
ต้องเรียกไปแล้วใช่ไหม ลองใกล้วันเห็นคำรำลา วันคืนดีไม่ย้อนคืนมา ไกลโพ้นเวลาของเราแม้ใจเธอนั้นเปลี่ยนไป ถึงฉันจะดึงฉุดเธอเท่าไร เมื่อเธอไม่เหลือจิตใจ คงไม่มีแค่ความว่างเปล่า มีใครคนหนึ่งมาแทรกกลางเรา และคงเป็นเขาที่ใจของเธออยากผูกพัน หัวใจฉันเจ็บปวดแต่ฉันเข้าใจ เธออยากจากไป ฉันไม่มีสิทธิ์รั้งเธอ มีสิทธิ์เพียงยินยอมฉันทุกข์เสมอ น้ำตาที่เอ่อไม่พอรั้งทนเอาไว้ ฉันเหลือเวลาอีกนานเท่าไร จะเตรียมใจรักเอาไว้ วันที่ตัวฉันนั้น รอวันเธอไปจะให้ใจคืน จะคงรับมือให้เธอไปดีกับคนนั้น เธอคงผูกพันแต่ฉันเข้าใจ เมื่อเธอไป ฉันไม่มีสิทธิ์ร้องเพลง มีสิทธิ์เพียงยินยอมฉันรู้เสมอ น้ำตาที่เอ่อที่ของเธอ เอาไว้ ฉันเหลือเวลาอีกนานเท่าไร จะเตรียมใจรับเอาไว้ วันที่ตัวฉันเป็นคนอื่น รอวันเธอไปจะให้ใจคืน จะอยู่กล้ำกลืนให้เธอไปดีกับคนนั้น จะจำว่าคนที่เธอให้ใจไม่ใช่ฉัน
Imagine there's no heaven. It's easy
เอาน้อง น้อง
โทษครับ ปลาที่เหลือจะให้ไปห่อไหมครับ
สงสารมัน เอาไปปล่อยเถอะ
ไหนสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วไง ทำไมกินทิ้งกินขว้าง
ปอปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป ขนส่งจากแดนไกล ใช้น้ำแข็งเปลืองน้ำมัน แช่เย็นก็เสียไฟ หุงต้มซ้ายเก็ตทั้งนั้น พลังงานต้องหมดกันอ้อลูกหลานจำจงดี
อีกเที่ยวสิ
ปอปลานั้นหายากต้องลำบากออก
กินทิ้งกินขว้างพลังงานสูญเปล่า รวมพลังหารสอง
ไป
ลดพฤติกรรมสิ้นเปลืองพลังงาน
ขนส่ง
ช่วงแนะชี้นิ้ว ช่วงนิ้วชี้แนะ ช่วงแชะนิ้วนิ้ว
ช่วงนี้ชี้แนะนำผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยท่านปัจจุบัน รัชวันสืบแย้ม เตรียมทัพลุยพัฒนาสวทเต็มที่ จากประสบการณ์ที่สั่งสมมีมาตั้งแต่แรกเริ่มบรรจุเป็นข้าราชการ สาม ตุลา สองพันห้าร้อยยี่สิบ จนวันนี้ สามสิบแปด ขวบปีแล้ว งานหนักก็บ่ย่านจากถิ่นฐานเมืองดอกบัว ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองอุบลราชธานี สู่ผู้บริหารวิทยุแห่งชาติ เมืองกรุงอันศรีวิไลถิ่นฐานกำเนิด รัชวันสืบแย้ม ศิษย์เก่ามสวปทุมวัน
ชาวสวทขอต้อนรับท่านพร้อมให้ความร่วมมือทำงานพัฒนาสวทบ้านของเรา เต็มใจเต็มที่ครับเจ้านาย
ไม่ต้องกล่าวคำลา อะไร ให้ใจมองมน ไม่ต้องคิดกังวล อาวรณ์เมื่อตอนจากลา ไม่ต้องโบกมือลา น้ำตาไม่ต้องไหลหลั่ง เสียงกระซิบอย่างดัง
ต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆชาวสวทนะคะที่
จะ
ส่งความปรารถนาดีแล้วก็อวยพรนะคะด้วยถ้อยคำดีๆ อยากจะบอกว่าตื้นตันแล้วก็ซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในชีวิตของคนทำงานเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรที่จะมีคุณค่าเท่ากับสิ่งที่ เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำให้กับทุกๆคนนั้นเขาได้เห็นแล้วก็ได้ซาบซึ้งใจนะคะได้สัมผัสในสิ่งที่เราตั้งใจทีนี้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจเป็นอย่างยิ่งและที่ผ่านมาการทำงานทุกอย่างเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากพี่ๆน้องๆเป็นอย่างดีอย่างดีนะคะก็คงจะต้องขอบคุณกันไว้ตรงนี้แล้วก็ขอสัญญาว่าเราจะไม่ลืมกันนะคะ
ไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจาก